โอเคไหมพี่จะไม่แกล้งอะไรเด็กทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่อยากให้โลกหมุนรอบตัวเองเป็นเวลาเจ็ดวันลูก เจ็ดวันนะพร้อมนะทุกคนช่วยกันนับนะหนึ่งสองสาม หนึ่งวันผ่านไป สองวันผ่านไป สามวันผ่านไปเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วสี่วันเริ่มเวียนหัวห้าวันเริ่มเซไปเซมาหกวันเริ่มหน้ามืดและเจ็ดวันครบแล้วอ่ะยืนแทบไม่ไหวแล้วตอนนี้ลูกอ่ะโอเค อันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าโลกไม่ได้อยู่เดี่ยวๆลูก เหงาไหมลูก เหงาไหมอ่าคราวนี้เป็นเวลาที่เราจะได้เอาคืนแล้ว ขอหนึ่งคนจี๊ดจี๊ดเลยคนไหนจี๊ดสุดหนึ่งคนออกมายืนเคียงข้างเราชื่ออะไรลูก โก้เพื่อนจะไม่รู้นะว่าเราเลือกคนโก้เนาะอ่ะน้องโก้อยู่ไหนลูกน้องโก้ คนไหนคนไหนปรบมือให้กับน้องโก้ด้วยเชิญด้านหน้าเลย อ่าน้องโก้ชื่อโก้ใช่ไหมลูกต่อไปนี้จะไม่มีน้องโก้ชั่วคราวนะจะมีแต่น้องลูน่า น้องลูน่าชื่อน่ารักมากเลยน้องลูน่า อ่ะโอเคตอนนี้มีดาวบริวารของโลกนั่นก็คือดวงจันทร์หรือว่าลูน่าใช่ไหมดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกของเราด้วยหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เอ่ยมีใครรู้ไหม เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดีกี่วันดี อ่ะพี่บอกเลยแล้วกัน ยี่สิบเก้าจุดห้า วันเนาะโดยประมาณเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขยับขึ้นนิดนึงลูกโลกน้องโลกลูก <laughs> อ่ะลูน่าคะลูน่าลูน่าโคจรรอบโลกเดินมาทางนี้ลูกโคจรรอบโลกหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า วันโอเคหยุดก่อนหรือประมาณเกือบเกือบเดือนนึงใช่ไหมคราวนี้ลูกเราหมุนรอบตัวเองไปด้วย เท่ากับว่าหนึ่งเดือนเราต้องหมุนรอบตัวเองประมาณกี่ครั้ง หมุนรอบตัวเองกี่ครั้ง หมุนรอบตัวเองเท่าไหร่ดี เกือบเกือบสามสิบใช่ไหมถ้าดวงจันทร์โคจรรอบโลกหนึ่งครั้งอ่ะคราวนี้แสดงให้เพื่อนๆดูหน่อยซิว่าถ้าเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งวันผ่านไปสองวันผ่านไปโอ้ยดวงจันทร์จะไปครึ่งเดือนแล้วเนี่ยรีบมากเลย อ่าโอเคพอก่อนพอก่อนอ่ะประมาณนี้เนาะซึ่งทั้งโลกแล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยเป็นดาวทั้งดาวเคราะห์แล้วก็ดาวบริวารไม่มีแสงสว่างในตัวเองจะเกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญนี้ไม่ได้เลยถ้าขาดปัจจัยหลักที่สำคัญนั่นก็คือ ดวงอาทิตย์ลูกขอคนจี๊ดๆอีกหนึ่งคนมารับหน้าที่ที่สำคัญในวันนี้ใครดีใครดีอ่ะปรึกษากันแล้วปรึกษากันแล้ว ใครดีลูก ชื่อว่า น้องภูมิ เฮ้ยน้องภูมิคนไหนหรอ คนไหนน้องภูมิคนไหนเหรอลูก ปรบมือให้กับน้องภูมิด้วยนะคะเชิญด้านหน้าเลยมาเลยโอ้ ตัวเด็ดเลย รับหน้าที่เป็นดวงอาทิตย์เวลารับเนี่ยเล่นใหญ่ๆนะลูกร้อนมากนะร้อนร้อนมากๆเลยนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม บอกพี่เล่นใหญ่ๆลูกอ่ะร้อนมากเลยอ่ะตอนนี้ไม่มีน้องภูมิไม่มีน้อง เอ็กซ์ แล้วก็ไม่มีน้อง โก้มีแต่อะไรดวงอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์ คราวนี้แสดงให้พี่ดูหน่อยซิว่าถ้าหนึ่งปีเนี่ยดาวทั้งสามดวงจะเคลื่อนที่ยังไงกันบ้าง ดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเองลูกโลกหมุนรอบตัวเองดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองแต่พี่จะให้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะลูกนะไม่ต้องให้เพื่อนหมุนแล้วเนาะเดี๋ยวเพื่อนจะเวียนหัวอ่ะแต่ว่าดวงจันทร์จะต้องโคจรรอบโลกกี่ครั้งกี่รอบ หนึ่งปีประมาณ กี่รอบสิบสองถึงสิบสามรอบอ่ะพี่ให้ประมาณสิบสองรอบส่วนดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์มีโลกโคจร โคจร โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์กี่รอบหนึ่งปีหนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งรอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเดินช้าๆเดินช้าๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ช้าๆโอเคไหมคนที่รับหน้าที่หนักที่สุดลูกคือน้องลูน่านั่นเองน้องลูน่าจะต้องโคจรรอบโลกให้ทันสิบสองรอบในระหว่างที่เพื่อนจะโคจรรอบดวงอาทิตย์เพียงแค่หนึ่งรอบทำได้ไหมลูก ทำได้ไหมพร้อมนะอ่ะดวงอาทิตย์ขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงขอพื้นที่ให้เพื่อนๆเนาะโอเค เราโคจรตามตามโลกเลยนะเพราะโลกเดินช้าๆลูกสงสารเพื่อนด้วยเพื่อนจะต้องหมุนสิบสองรอบช้าๆช้าๆอ่าเราไม่ได้เดินตามแบบนี้นะลูกเราต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่แสดงให้ดูอ่าหนึ่งรอบอย่างนี้เราเดินไปด้วยเราเดินไปด้วย อ่า สองรอบพี่เริ่มเวียนหัวแล้วอ่ะคืนไปอ่ะทำแบบนี้นะ ช้าๆนะลูกช้าๆให้เพื่อนตามทันนะ
ภูมิขยับขึ้นมาอีก
อ่าพร้อมนะอ่ะตอนนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วประมาณหนึ่งเดือนโอ้ ระวังระวังนิดนึงอ่ะสมมุติว่าหมุนหมุนไป เรื่อยๆสองเดือนโลกไปไวมากตอนนี้ดวงจันทร์แทบไม่ทันแล้ว และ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 สมมุติสามเดือนหยุดก่อนอ่าหยุดก่อนเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันให้พี่หน่อยสิเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่าอ่า อ่ะโอเคสมมุติวันดีคืนดีลูกดาวทั้งสามดวงมาเรียงเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันแบบนี้นะแบบนี้ก่อน ตอนนี้ลูก อะไรบังแสงของดวงอาทิตย์ โลกเพราะฉะนั้นเกิดเงาตรงไหนลูกในอวกาศตรงข้างหลังเงาโลกตรงนู้นใช่ไหมและดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในเงาของโลกลูกเพราะฉะนั้นผู้ที่สังเกต ปรากฏการณ์นี้ในซีกโลกฝั่งไหนดีฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ ฝั่งไหนฝั่งกลางวันหรือว่ากลางคืนดี กลางคืนนะฝั่งกลางคืนจะเห็นดวงจันทร์ทำไมลูก มืดลงถูกต้องไหมปรากฏการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์ จันทรุปราคาถูกต้องเก่งมากอ้าววันดีคืนดีลูกลูน่า ลูน่าลูกลูน่า ลูน่าโคจรมาเรื่อยๆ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 จนมาอยู่ตำแหน่งแบบนี้โอ้ยรู้งานด้วยตำแหน่งตรงกลางระหว่างอะไรเอ่ย ดวงอาทิตย์กับ โลกตอนนี้อะไรไปบังแสงของดวงอาทิตย์ลูก ดวงจันทร์ เพราะฉะนั้นเกิดเงาไปที่ไหนลูก ที่โลก คนที่สังเกตได้จะต้องเป็นกลางวันหรือกลางคืนเอ่ย กลางวันถูกต้อง เพราะฉะนั้นเขาจะเห็นว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมืดลง เราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า สุริยุปราคานั่นเอง ถูกต้องเก่งมากๆ อ่ะ วันนี้คือ